นี่คือในบ้านทุกคนนะคือเขาบอกว่าแค่มีที่ให้นอนก็โอเคแล้วนะเขาก็นอนกันในเนี่ย3คนนะฮะพ่อแม่แล้วก็ลูกวัย11 เดือนนะฮะ วันนี้นะครับผมเลื่อนเฟซนะฮะแล้วก็เจอโพสต์หนึ่งนะครับเป็นโพสต์ที่เขาเปิดรับบริจาคให้กับครอบครัวครอบครัวหนึ่งซึ่งลำบากมากๆนะฮะเพราะว่าเขาอยู่กันในบ้านที่แบบเล็กมากๆทุกคนนะแล้วก็อยู่ในป่าแบบนี้ทุกคนเห็นปะใช่แล้วก็ผมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาช่วยแล้วก็เขาแบบอะไรอยากได้อะไรเราค่อยซื้อมาให้อะไรอย่างงี้นะแบบก็คือมาดูก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเลยดีกว่านะฮะน่าจะอยู่ในป่านี้ แล้วก็ โอ้โหคืออยู่กันกี่คนนะครับ
3 คน
3คนอาเบ้กะปะอเดะนะ
เนี่ย Balang boleh.
11 เดือนน้องอายุ11 เดือนนะครับปะอาเบ้ dulu duduk mana?
Dulu pun duduk sewa duduk atas gini kok tak ada rumah besar ke.
อ๋อ นี่เบว่าดีป่ะเนี่ย
Ha.
Kita tengok dalam boleh tak?
Boleh boleh.
นี่ทุกคนดูนี่คือในบ้านทุกคนนะคือเขาบอกว่าแค่มีที่ให้นอนก็โอเคแล้วนะเขาก็นอนกันในเนี่ย3คนนะฮะพ่อแม่แล้วก็ลูกวัย11 เดือนนะฮะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรกระท่อมป่ะแบบเนี้ยไม่น่าใช่นะคือมันเป็นเหมือนไม้อะเอาไม้มาปักไว้4มุมแล้วก็ทำหลังคาเอาผ้าเอาถุงอะไรเงี้ยมาปิดให้มันแบบกันลมกันยุงได้อะไรเงี้ยแล้วก็อยู่กันแบบนี้อยู่กันมา 2-3 อาทิตย์แล้วนะฮะใช่ก็วินาทีแรกที่ผมเห็นโพสต์ของพี่ฮาริสเมื่อกี้เขาโพสต์นะก็แบบอึ้งนะแบบเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอนะครับวันนี้เราก็จะมาช่วยเท่าที่เราช่วยได้นะ ก็คือที่นี่ก็คืออยู่กันแบบไม่มีไฟฟ้า
ใช่
กลางคืนก็คือมืดสนิทเลยมืดสนิท
Kali leng.
นี่คือด้านในป่านะฮะนั่นคือบ้านใช่ป่ะแล้วก็เข้ามาทางนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนที่นอนฮะทุกคนเป็นเปลนะแล้วก็นี่ก็เป็นข้าวทุกคนเป็นห้องครัวนะมีน้ำแข็งมีหม้อนะครับมีซอสต่างๆทุกคนดูเห็นป่ะน้ำปลาซีอิ๊วเป็นห้องครัวมีจานมีชามแล้วก็ราวตากผ้าทุกคนดูนี่นะฮะทุกคนอันนี้คือสิ่งที่แบเขาทำนะฮะทุกคนผมไม่แน่ใจนะว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะน่าจะเรียกว่าต้นกิ่งก็คือเป็นงานของพี่เขาอ่ะแล้วก็เขาให้ต้นละ10
Ha.
บาททำหลายจุดเลยใช่ไหมไปฝั่งนู้นก็มีนี่ทุกคนดูเห็นป่ะ1 2 3 4 5 6 7นี่เป็นงานเขานะต้องรอให้มันขึ้นในนั้นก่อนอย่างที่เขาบอกขึ้นเป็นกิ่งอะทุกคนแล้วเขาก็บอกเลยนะครับว่าถ้าแบบมันไม่ขึ้นกิ่งอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ตังค์ใช่แบบก็คือเหตุผลหลักๆที่มาอยู่ที่นี่ก็เพราะว่ามาเฝ้าไอ้นี้ใช่ไหม
แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือapaไม่มีค่าเช่าน้องอายัดวิก็บ้านเช่าแล้วก็บ้านเช่า
อ๋อ ก็คืออันนี้คืองานใช่ไหมแล้วก็จะไปเช่าบ้านมันก็ไม่คุ้มมันก็ไม่มี
ใช่ใช่ ใช่
Ha.
เงินจะไปก็เลย
ก็เลยทำ
ทำเป็นบ้านเล็กๆตรงนี้อยู่มา3
เป็น บ้าน
สัปดาห์นะฮะก็รอมันขึ้นนี้ครับเพื่อจะได้เงินแล้วก็ใช้จ่ายนะช่วงนี้ก็คือไม่มีอะไรจะกินก็มีชาวบ้านมาช่วยนะฮะแล้วก็ล่าสุดก็มีเบฮาริสมาช่วยแล้วก็ชาวบ้านก็คือเริ่มรู้แล้วว่ามีแบบนี้อยู่นะฮะหลังจากที่เบฮาริสไปโพสต์นะฮะก็ผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางแล้วก็เดี๋ยวเปิดรับบริจาคหรือว่าจะช่วยยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ คือตั้งแต่โพสต์นั้นถูกปล่อยออกไปนะฮะก็เริ่มมีคนตั้งคำถามว่าทำไมถึงมีภาพแบบนี้ให้เห็นอยู่นะฮะแล้วคนในพื้นที่ไม่ช่วยเหลือหรือยังไงนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่เขาเนี่ยที่มาสร้างบ้านที่เนี่ยเขาไม่ใช่คนในพื้นที่นะเขาเป็นคนที่อื่นแต่ว่าเขามาทำงานที่นี่งานเขาเนี่ยต้องใช้เวลาเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องสร้างบ้านเล็กๆไว้หลบแดดหลบฝนไงเขาก็เลยถึงต้องทำแล้วก็มีภาพแบบนี้ให้เห็นอยู่นะฮะเอาจริงเนี่ยถ้าเขามาแล้วก็เขาพูดคุยกับคนในพื้นที่เนี่ยเขาก็มีการช่วยเหลืออยู่แล้วแหละแต่ว่าเขาไม่ได้บอกไงเขามาอยู่แบบเงียบๆคนเดียวเขาอะแล้วคนที่รู้ก็มีแค่ชาวบ้านไม่กี่คนชาวบ้านที่รู้ก็มาให้ปลาให้ข้าวไม่ขาดสายอยู่แล้วนะเจ้าตัวก็บอกอยู่ว่ามีคนช่วยเหลือตลอดจริงๆชาวบ้านก็บอกอยู่นะว่ามาอยู่ที่เนี่ยไปคุยกับผู้ใหญ่หน่อยไหมอะไรเงี้ยแกก็ไม่ได้ไปไงถ้าแกไปผู้ใหญ่ก็ช่วยอยู่แล้วแหละแต่แกไม่ได้ไปเจออะไรเงี้ยก็เลยอยู่แบบเงียบๆมาคิดดูก็เลยไม่มีใครรู้ไง เมื่อกี้นะครับผมก็ได้พูดคุยแล้วก็ปรึกษากับพี่ๆว่าเราจะช่วยยังไงดีนะฮะก็ที่แรกเนี่ยก็คิดว่าเปิดรับบริจาคช่วย ซื้อของอะไรเงี้ย ผมว่าแบบนั้นก็ดีนะแต่มันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันนะเหมือนคำหนึ่งที่ผมเคยได้ยินนะเขาบอกว่าถ้าเราจะช่วยคนเนี่ยเราจงช่วยด้วยการให้เบ็ดตกปลาอย่าไปให้ปลาคือถ้าเราให้ปลาเขาใช่ป่ะเขาก็กินแต่ถ้าเราให้เป็นเบ็ดตกปลาเขาอะเวลาเขาจะกินอะเขาก็ต้องไปตกแล้วก็พอหมดเขาก็ไปตกต่อช่วยเหลือระยะยาวอะใช่ถ้าเราให้ปั๊บแป๊บเดียวก็หมดอะไรเงี้ยก็มีคนมาให้ทุกๆวันมันก็เป็นดาบสองคมเหล่าใช่ไหมล่ะก็เลยคิดว่าเราช่วยด้วยการหางานให้เขาดีกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหาบ้านเช่าให้กับเขาอาจจะเป็นบ้านเช่าที่ราคาไม่แรงมากมีงานมีบ้านเช่าก็น่าจะโอเคขึ้นนะฮะ ก็คิดว่าจะช่วยกันอย่างนั้นนะครับ